ถ้ารถไฟคือนานาประเทศ ทุกประเทศต่างแข่งขันและมุ่งไปข้างหน้าสู่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ส่วนประเทศไทย อยู่นี่ และนี่คือปัญหาที่เราอยู่กับมันจนชินชาและดึงรั้งเราไว้เป็นเวลานาน หน้าแล้งเกษตรกรยังคงย้ายถิ่นฐานเข้าเมือง ตอดใฝ่ฝันอยากทำงานระดับหัวหน้า แต่เป็นหัวหน้าแก๊งเท่านั้นนะ น้ำหวาน วิชาเอกเซลฟี่ วิชาโทโซเชียลเน็ตเวิร์ก ป้าจี๊ดอายุหกสิบกว่า งานการไม่ทำ อาชีพหลักดูละคร
เจ็บไหมอะเองอะ
สร้อย หน้าเลือด เชื่อทุกโอกาส นี่ลูกสาวช่วยแม่ขายของไปสิ เรียนทำไม เสี่ยโบ เฮียแกบอก เหม็นสาบคนจน นานแล้วที่เราติดอยู่ในกับดักกลุ่มประเทศรายได้ปานกลาง ในขณะที่ประเทศที่พัฒนาแล้ว ล้วนกดดันเราจากข้างบน ประเทศที่ตามหลังเราหลายประเทศล้วนมุ่งมั่นจริงจังในการพัฒนาประเทศ เรายังพัฒนาคนด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมได้ไม่ทันความต้องการ นอกจากไม่สนใจหาความรู้เพิ่มเติม เด็กไทยส่วนใหญ่ยังมีค่านิยมที่ผิดๆ อีกไม่กี่ปีประเทศไทยจะมีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น มีจำนวนไม่น้อยที่อาจเป็นภาระให้ลูกหลาน คนวัยทำงานเองก็ยังไม่เคยเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่วัยเกษียณอย่างมีคุณภาพ จากการจัดอันดับประเทศตามภาพลักษณ์คอร์รัปชันทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศ เราอยู่อันดับ แปดสิบห้า ซึ่งหมายความว่าเราขุ่นมัวเป็นอันดับต้นๆของโลก
อะไร ไม่มีใบเสร็จสักหน่อย ไปไปไป
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เราจะจอดพักที่ชานชาลา ท่านสามารถเปลี่ยนไปรถขบวนที่ สิบสอง ได้ที่สถานีนี้ ขบวนรถจะพาทุกท่านไปสู่เส้นทางความสุขที่ยั่งยืนพร้อมกัน ขอให้ท่านผู้โดยสารที่จะเปลี่ยนขบวน ตรวจสอบคุณสมบัติให้พร้อมก่อนเดินทาง
จุดหมายที่เราจะไป เป็นเรื่องจริงหรือว่าเพ้อฝัน
มีอยู่จริงครับ ตัวอย่างเช่น ประเทศญี่ปุ่น ต้นแบบของประเทศพัฒนา ติดหนึ่งในห้าผู้นำด้านเศรษฐกิจของโลก แม้จะเจริญก้าวหน้าด้านวัตถุ แต่ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีไว้อย่างเหนียวแน่น หนึ่งในสาเหตุสำคัญของความสำเร็จก็คือ การปลูกฝังแนวคิดไคเซน คือการมีหลักคิดในการดำเนินชีวิต หรือจิตสำนึกว่าจะต้องทำในสิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้นตลอดเวลา และที่ไม่ไกลจากบ้านเราอย่างประเทศสิงคโปร์ เป็นประเทศเดียวที่พัฒนาแล้วในภูมิภาคอาเซียน และนับเป็นประเทศที่มีความร่ำรวยอันดับต้นๆของโลก
เอาน่ะยังไงประเทศของเราอ่ะก็มีรายได้ดีกว่าประเทศอื่นนะ
ขณะที่บางประเทศที่เคยอยู่ระดับเดียวกับเราได้ก้าวหน้าขึ้น จนมีระดับรายได้แซงเราไปไกล บางประเทศที่เคยตามหลังเราเริ่มไล่หลังเรามาไม่ไกล
แล้วจุดมุ่งหมายของเราที่จะไปอ่ะมันดีกว่าเดิมยังไงล่ะ
อืมนั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เราจะมีเศรษฐกิจเติบโตอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน ความยากจนของคนไทยจะลดลง มีการกระจายรายได้มากขึ้น เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากรายได้ที่มั่นคง เราจะเป็นศูนย์กลางการผลิต การค้าและการลงทุนในภูมิภาคอาเซียน ประชาชนทุกช่วงวัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การศึกษามีคุณภาพ โดยเฉพาะผู้สูงวัยทั้งหมดจะสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐที่มีคุณภาพ ช่องว่างระหว่างความเหลื่อมล้ำจะแคบลง
ตอนนี้มันการกระจายรายได้มันมันยังไม่มาก คนที่จนก็จน มากๆอยู่ ก็เลยคิดว่าอยากให้มันมีการกระจายรายได้ แล้วก็รายได้ต่อหัวของคนมันดีขึ้น
อย่างแรกก็อยากจะให้มีความเสมอภาค และก็อยากให้ มีค่าแรงที่เพิ่มขึ้น
ก็เกี่ยวกับพวกเรื่องเศรษฐกิจ คืออยากให้มีอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้คล่องตัวขึ้นกว่านี้อะค่ะ
เราจะสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการบริหารงานภาครัฐอย่างมีประสิทธิภาพ มีการกระจายอำนาจ มีกระบวนการตรวจสอบที่เป็นธรรม และมีส่วนร่วมสร้างความโปร่งใสให้กับภาครัฐ อันจะนำมาซึ่งความเชื่อมั่นจากนานาประเทศ
เกี่ยวกับการปฏิรูปการเมืองนี่แหละครับ
ทางรัฐบาลเนี่ยอยากจะให้ช่วยแก้ไข เรื่องการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรม
อยากให้ประเทศไทยมีวินัยกันมากกว่านี้ เพราะบางครั้งไม่รักษากฎซึ่งกันและกันเลย ไม่เคารพไม่ให้เกียรติกันเลยในบางครั้งอะค่ะ
เราจะมีพื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้น พร้อมเศรษฐกิจที่จะเติบโตอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปัญหาภัยแล้งและมลพิษจะบรรเทาลง และเราจะเป็นเมืองหลวงแห่งการท่องเที่ยวและบริการของอาเซียน มีระบบโครงข่ายคมนาคม ระบบสารสนเทศที่ทันสมัยเชื่อมโยงอาเซียนกับโลก
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ อีก ห้า นาที รถไฟขบวนที่ สิบสอง จะนำท่านไปสู่จุดหมายแห่งความยั่งยืน กำลังเข้าสู่ชานชาลา ผู้โดยสารโปรดเตรียมขึ้นรถไฟได้แล้วค่ะ
พวกเรามีคุณสมบัติพอใช่ไหม ที่จะได้ขึ้นรถไฟขบวนนี้
ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เราต้องยอมรับว่าเรามีปัญหาเรื้อรังที่สั่งสมมา แต่เมื่อเรารู้เราเข้าใจก็ง่ายที่จะแก้ไขและปรับปรุง น้ำหวานคิดได้ว่าควรทำอะไร ป้าจี๊ดกลับสู่ความเป็นจริงทำชีวิตที่เหลือให้มีคุณค่า เสี่ยโบ้เลิกให้สินบนมองคนเท่าเทียมกัน สร้อยเลิกเอาเปรียบเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูก เมื่อทุกคนปรับและเข้าใจ ตั๋วขึ้นรถไฟขบวนที่ สิบสอง ก็เป็นของทุกคน นี่แหละคือตั๋วที่มีค่า ตั๋วที่จะนำพาเราไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิม ถ้ามองจากศักยภาพของเราที่มีทั้งความอุดมสมบูรณ์และความโดดเด่นด้านประเพณีวัฒนธรรม สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทุนที่ล้ำค่า ขอเพียงแต่เราเชื่อมั่นในยุทธศาสตร์ของประเทศร่วมกัน ไม่ยากเลยที่เราจะขับเคลื่อนประเทศไทยไปบนเส้นทางแห่งความหวังนี้ นับจากนี้เราต้องร่วมกันกำหนดทิศทางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง เพื่อนำพาประเทศไปสู่จุดหมายแห่งความสุขของคนไทยอย่างยั่งยืน